เพื่อนๆดู <laughs> เกาะสหาดหาดสวรรค์ ใช่ไหมครับม้า เดี๋ยวเที่ยวหน้าผม
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดหาดสวรรค์เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมพาลูกสะใภ้มานะแม่นะ
ไม่ต้องแล้วจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวหายได้ก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆครับไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งเลยนะครับที่เราไม่ได้ไปเที่ยวกันพรุ่งนี้นะครับจะมีโปรแกรมไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะฮะ เตรียมตัวจัดกระเป๋าแล้วไปดูกระเป๋ากัน2ใบ4วัน3วัน4คืนนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋านะครับที่ผมเตรียมไว้ ก็จะมีพวกเสื้อผ้า 5-6 ชุดนะฮะ แค่นี้แหละพร้อมออกเดินทางพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับทุกคนเช้าแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะออกจากบ้านนะครับเดินทาง go to เกาะเสม็ด เกาะเสม็ด2วันนะครับ2คืน แล้วก็ ไปกินปูที่จันทบุรี2คืนนะครับ ว่ากันแล้ว แม่ลงมายังไม่รู้ <laughs> 6 โมงแล้วนะฮะ6 โมงเช้าตอนนี้ต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวลงเรือไม่ทัน คุณแม่ลงมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ยวันนี้
วันนี้เหรอจะไปเที่ยวเสม็ด
โอ้โห เที่ยวเสม็ด <laughs> โอ้ดู
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมซาโกยังไม่มาเลยอ่ะ นัดไว้6 โมง นี่ฮะ แม่เขาก็จะดูของใครเผื่อใครลืมอะไรนะ ได้เวลาแล้วครับ let's go ตอนนี้ประชากรพร้อมแล้วนะครับ แม่ น้องชายขับนะครับ อวยพรอะไรครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยพบเจอแต่สิ่งดีๆ
อ๋อ โอเค
ถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยสวัสดิภาพ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ จุดพักรถมอเตอร์เวย์นะครับ ตรงนี้เลยแวะเข้าห้องน้ำก่อนหลังจากนั่งรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่นะครับ ออกมาตั้งแต่6 โมงตอนนี้กี่โมง9 โมงแล้วมั้ง9 โมงกว่าๆดูหมวกเขา พอหาซาโกไม่เจอนี่มองหมวกนี่รู้เลย <laughs> อย่างเด่น ตรงนี้นะครับใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกตรงนี้เป็นจุดแนะนำจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับมาสอบถามได้อะไรได้นะครับ เขายินดีช่วยเหลือนะครับ ได้มาแล้วครับชาแก้ง่วง คือของกินมีหลายร้านมากนะ จุดพักรถเนี่ย โห เยอะจริงทั้งข้าวราดแกงอาหารแมคโดนัลล์สตาร์บัคอะไรเงี้ย เลือกสรรได้ตามต้องการ นะครับลองท้องด้วย ข้าวก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปขึ้นเรือให้ทันนะครับเพราะว่าเรือจะออกจากเกาะประมาณ 5:30 นนะครับ ไป ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับนู่น กำลังรอลงเรือใช่ไหมมะ
ใช่เดี๋ยวเราลงเรือทางฝั่งนู้น
เมื่อกี้ยังตกใจอ่ะ นึกว่ามีอะไรวิ่งตามมา <laughs> วิ่งมาให้เราบอกว่า
นึกว่ามิจฉาชีพ
นึกว่ามิจฉาชีพ
วิ่งตามรถ
วิ่งตามรถให้เราไปลงเรือที่เขาโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบงงมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็มาถึงระยองข้ามเรือไปเกาะเสม็ดแล้วครับโอ้โห ข้างหลังนู่นนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือตรงนี้นะฮะท่าเรือข้ามไปเกาะเสม็ดฝั่งนู้นนะครับ ก่อนลงเรือนะครับเขาก็แจกสายสะพายให้เรา ขึ้นเรือนะฮะจะได้รู้ว่าเป็น ผู้โดยสารนะครับ นี่นะครับเป็นตารางท่าเรือเผื่อใครจะมานะครับเวลาที่ออก แล้วเราก็มาจุด เอากระเป๋า ลงเรือนะครับ เรือเร็ว เกาะเสม็ดนะฮะเผื่อใครจะมา ไปแล้วนะฮะมาที่นี่จะมีคนขนกระเป๋าสัมภาระให้เราแล้วก็ลงเรือจะเปียกมากเลยนะฮะผมเปียกรองเท้าแล้วนี่ สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ไปท่าเรือกันครับ ห้องพักคอยผู้โดยสาร เข้ามาก็จะมีห้องแอร์ให้เรานะฮะ รอที่จะ ลงเรือ อันนี้ก็เป็นแผนผังประจำเกาะนะฮะที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้คือจุดตรงนี้แล้วเราก็จะไปขึ้นเรือตรงนี้นะ เตรียมพร้อมครับ ขึ้นเรือ ตอนนี้เดินมาท่าเรือแล้วนะครับ ถึงท่าเรือแล้วครับ ขึ้นเรือไป ขึ้นเรือแล้ว ครับ กลัวคลื่นป่ะ
เรือเร็วไม่เป็นไร
<laughs> แล้วถ้าเรือช้า
เมาอ้วกแตก
ดูแม่เลย แม่เมาป่ะ
ไม่เมา
โอ้ทุกคน เรือกระโดดดึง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 เลยอ่ะ ตอนนี้มาถึงท่าขึ้นเกาะเสม็ดแล้วนะครับ
เนี่ยแล้วก็รอ
ไปขึ้นอีกท่านึงฮะตอนแรกนึกว่าจะขึ้นท่านี้
ท่านี้ก็ไปได้เหมือนกันค่ะวงเดือนแต่ลงตรงนี้ต้องนั่งสองแถวไปคนละ
เหรอ
อันไหนวง
40 บาท
อันนี้พี่
เดือนเกาะไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะเกาะเดียวกันค่ะเดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ค่ะ
ที่ขับเรือนะฮะ
อ๋อไปทางนี้
เดี๋ยวเราอ่าวแรกเราจะเห็นเลยคือทรายแก้วอ่าวไผ่
อันนี้มีที่แนะนำไหมฮะพูดถึงว่าถ้ามาไปตรงไหนจะดีสุดและสะดวกสุดพี่
หมายถึงเอาแบบไหนอะคะที่จะเที่ยวสะดวกอะเหรอ
ใช่ใช่
ถ้าเที่ยวสะดวกจริงๆพี่แนะนำวงเดือนนะวงเดือนน่ะจะเป็นอ่าวที่เหมาะกับครอบครัวคู่รักไม่เหมาะกับวัยรุ่นนะถ้าวัยรุ่นเนี่ยน่าจะเหมาะกับทรายแก้วเพราะว่าทรายแก้วเขาจะเป็นมีผับมีบาร์อะไรเยอะๆไง
ครับ อ๋อครับ
แต่ถ้าวงเดือนเขาจะเงียบๆสงบอ่ะมันจะลูกค้าคนละกลุ่มอ่ะคุณ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าวัยรุ่นได้พี่จะถามเลยว่าน้องวัยรุ่นหรือเปล่าน้องชอบดังๆน้องไปทรายแก้วเลยก็ไม่ต้องคุยต่อเพราะว่ามาก็จะหงอยๆไงมันไม่มีอะไรวงเดือนอ่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นบาร์เปิดเพลงบอเบาๆนั่งทานข้าวอร่อยอร่อยเอาเท้าน้ำประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นต้องแสงสีหน่อยมันชอบทรายแก้ว
โอเคครับก็ถ้าใครจะมานะครับก็ตามที่เขาบอกแนะนำได้เลยนะ
อ่ะ จ้า
บริการดีเรือสะดวก เที่ยวสะดวกสบายช่วง
เยี่ยม มันมีเจ้าของทั้งหมด6เจ้าของอะค่ะที่เนี่ยก็มีไนท์แอนด์วงเดือนเนี่ย
มาถึงแล้วครับตอนนี้ มาถึงที่
แต่ถ้าวงเดือนอ่ะมันจะเดินมาแล้วมันจะค่อยๆค่อยไปไต่ระดับของมันเอง
ถึงแล้วครับ โอ้เพื่อนๆครับมันกระดกมากเลยอ่ะถ้าเดินไม่ดีนี่ร่วงได้เลยนะครับ <laughs> ขอบอก คลื่นมันแบบกระดกกระเดกกระดกกระเดกมาก ดูมันกระดกกระเดกมากเลยเพื่อนๆ <laughs> อย่างเซอ่ะ โอ้ย เป็นแบบลูกคลื่นเลยอ่ะนี่นะครับเวลาขึ้นเรือมานะครับ เราก็จะมา เสียค่าธรรมเนียมขึ้นก่อนครับคนละ40 บาทสำหรับคนที่จะมานะฮะ นี่ เพื่อนๆดู <laughs> เกาะสหาดหาดสวรรค์ ใช่ไหมครับมา เดี๋ยวเที่ยวหน้าผม
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดหาดสวรรค์เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมพาลูกสะใภ้มานะแม่นะ
ไม่ต้องแล้วจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวหายได้ก่อน ตรงนี้เป็นที่ที่เรามาพักนะครับ ใครจะมาพักอันไหนก็เลือกดูได้นะครับ ถ้าคนจะมาเที่ยวเนี่ยพี่มีอะไรแนะนำไหมสำหรับแบบ
ตอนกลางคืน ที่นี่ตอนกลางคืนเรามีกระบองไฟโชว์นะครับ
ครับ
มีกระบองไฟโชว์หน้าหาด
ครับ
แล้วก็มีดนตรีวงดนตรีสดครับผม แล้วก็ลูกค้าสันทนาการหลาย ๆ อย่างเรามีครับ ช่วงเช้ามีbreakfast เช้าทุกเช้านะครับ ราคากันเองไม่แพงมากครับ แล้วก็สามารถเล่น banana boat เจ็ตสกี เช่าได้ครับ
ราคาอาหารนี่มันเป็นแบบว่ารวมค่าห้องหรือว่าเราทานยังไง
มีแล้วแต่ลูกค้าจองมานะครับ มีทั้งอาหารเซต มีอาหารเซตอาหารทะเล ตอนเย็นเรามีอาหารทะเลมีบาร์บีคิว ลูกค้าจองไว้ได้เลยครับ มีเซตละ1,800 <coughs> มีหลายอย่างครับ ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ
อันนี้คือสถานที่ที่เราจะพักนะติดชายทะเลเลยนะฮะพอเก็บของเสร็จเนี่ยเราก็ มาลงเล่นได้เลย ติดทะเลเลยครับเพื่อนๆครับ ทะเลอยู่นี่ ห้องพักเรา อยู่นี่โอ้โห แล้วก็เขาบอกว่ามีนวดด้วยนะตรงนั้นมีนวดนะครับใครจะมานวดก็ ตามสะดวกได้เลยนะฮะ เป็นสระว่ายน้ำนะครับเนี่ยที่พักอยู่ตรงนี้แล้วใครจะว่ายน้ำก็ ลงมาว่ายน้ำได้เลย นี่ฮะ ตามสะดวกเลย นี่นะครับเป็นห้องที่เราจะมานอนกันวันนี้นะครับ คืนนี้ก็จะนอนที่นี่กับม้านะฮะ อันนี้เตียงม้า ส่วนเตียงผมนะฮะ
เตียงเด็กเตียงเด็ก
วิวเตียงเด็กครับ
เตียงเด็ก
เป็นเด็กเล็กอยู่ต้องนอนเตียงเด็กใช่ไหมม้า
ใช่ พ่อกับแม่ต้องนอนเตียงใหญ่
อ๋อ
ไอ้เตียงนี้เตียงเด็ก
อันนี้เตียงเด็ก ข้างนอกก็สระว่ายน้ำแล้วก็ลงทะเลได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งทานอาหาร นะครับ มานี่เรา มาเป็นเซตแล้วก็จะแบบ เป็นแบบ pre-order นะครับ นี่นะครับเราก็มานั่งรับประทานอาหารกันริมชายหาดนะฮะ เพราะว่า คูปองที่เขาให้กับห้องไปเนี่ยเรามานั่งทานได้แบบ welcome drink ฮะคนละ drink นิ้งนิ้งต่อหนึ่งคูปองนะฮะ สำหรับที่พักที่นี่นะฮะ เราก็จะสั่งอาหารกินได้เลย รายการอาหารก็ตามนี้เลยนะครับ สั่งได้ แต่คืออันนี้เหมาแพ็คมานะฮะเช้ากลางวัน เพื่อนๆครับทะเลสวยมาก โอ้ย ถ้ามากับแฟนนะ พอดีก็อย่างที่ทุกคนได้รับชมไปนะครับคุณแม่บอกว่า ไม่ให้มีนะฮะ <laughs> หลังจากอิ่มอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้เวลา ลงน้ำทะเล <laughs> เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ นี่ เป็นไง เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม แน่ขาวจั๊วนะเจี๊ยบอ่ะ ขาวจั๊วนะเจี๊ยบ ก่อนที่เราจะลงทะเลนะ เราก็ต้องแบบ วอร์มร่างกายก่อน วอร์มแข้งวอร์มขา ให้มันแบบ คลายกล้ามเนื้อเวลาเราลงทะเลจะได้ไม่ต้องเป็นตะคริวฮะแต่ตอนนี้ทะเลแบบ ก็ได้ในประมาณหนึ่งนะฮะแต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเวลาแบบ อีกไอ้นี่หนึ่งอะทะเลมันจะสวยฟ้าใสกว่านี้นะฮะ เห็นพี่ๆเขาถ่ายเรือคายักด้วยแต่ส่วนผมไม่รู้จะคายักหรือว่า นั่งเล่นหาหลุมปูอยู่ข้างฝั่ง <laughs> ยอดมากเลยเพื่อนๆครับเล่นน้ำอาจจะ2 ชั่วโมงแล้ว เปียกปอน <laughs> เขาเรียกว่าปล่อยแก่นะฮะ ทำยังไงได้ สุดยอด ยอดสุด มารู้สึกว่านั่งเรือคายักก็เมาขึ้นเหมือนกันนะ
โหเมาดิมันโยก
นั่งอยู่บนเรือ
มันโยกไปโยกมา
เนี่ย จะขย้อนออกมาอยู่แล้วเมื่อกี้ที่กินข้าว
มันโยกไป
มาครับเพื่อนๆครับตอนนี้เปลี่ยนจากทะเลมาเป็นสระว่ายน้ำที่ ห้องพักมั้งนะ <laughs> แต่ทะเลอยู่ตรงนู้น ใกล้ๆกันนิดเดียวตรงนี้สระว่ายน้ำแถบตรงนู้นทะเล โอ้ลงน้ำชิวเลยขอบอกหน้าห้องพักพอดี เป็นไงเตพร้อมยัง เอายัง บรรยากาศตอนนี้ฉันก็ยังนั่งอยู่ขอบสระ จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ยังนั่งอยู่ขอบสระอยู่ ริมทะเล รอเวลาที่เราจะ เข้าไปทานอาหารตอนมื้อค่ำนะครับมืดๆริมทะเลแล้วก็มีดนตรีสดมี ควงกระบองไฟให้ดูด้วยนะครับ แม่ทริปนี้ ไม่อยากเหลาเลย ถ้ามากับ <laughs> เป็นเวลาเกือบจะ1 ทุ่ม6 โมงกว่าๆนะครับไฟเริ่มจะติดแล้วแล้วก็มีดนตรีเริ่มเล่นแล้วแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเล่นอยู่ที่ชายหาดอยู่นะ เดี๋ยวจะมีกินบุฟเฟ่อาหารทะเลตรงนู้นนะครับ ไม่ใช่บุฟเฟ่เขาเรียกอะไรนะจัดเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวบุฟเฟ่ต้องไปจันทร์นะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสตรีมชาวเกาะชาวเรนะฮะ เดี๋ยวเรา ลงไป survey ยังมีคนนั่งเปอยู่เลยนะครับผมยาวๆถ้ามาตอนกลางคืนถ้าไม่มีไฟ มีหนาวเหมือนกันนะมีสะดุ้ง ถึงเวลาอาหารค่ำแล้วครับจัดเสิร์ฟตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ดนตรีก็ออกมาเล่นแล้ว บรรยากาศดีมากเลย ยามเย็น ริมทะเล ดนตรีเพราะๆ ปลาสามตัว
แต่รู้สึกว่าเขาจะแกะกระดองไว้นะ ถ้าไม่ตัดเป็นช่วง ก็มีนะครับ
อร่อยมาก
ไม่มี ช้อนตักน้ำจิ้มอ่ะก็
ไม่รู้สึกเย็นเลยจากตรงนี้